เรื่องเขมรไทยเขมรเนี่ยท่านอย่าไปเครียดเลยนะครับผมมองว่าศักยภาพของฮุนเซนเนี่ยในขณะที่ตัวเขาเองเนี่ยมีสภาพป่วยด้วยเนี่ย ป่วยด้วยเนี่ย โอกาสที่เขาจะบุกเราเนี่ย เป็นไปได้ยาก เอาเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับสมัย สมัย อดีตเนี่ย แม้แต่องค์สมเด็จพระนเรศวรยกทัพไปเพื่อจะ ไปตีหงสาวดีนะครับ พอเสด็จไประหว่างทางพระองค์ท่านเนี่ย ทรงพระประชวรนะครับ ยังต้องยกทัพกลับเลยครับ ไอ้นี้เปรียบเทียบไอ้ขี้พืชฮุนเซนนี่นะครับ มันป่วยด้วยนะครับและลูกชายตัวเองฮุนมาเน็ตที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ไม่มีศักยภาพยังไม่เข้มแข็ง ยังไม่เข้มแข็งแบบพ่อมันนะครับ เพราะนั้นเนี่ย โอกาสที่มันจะมาทำกลางหรือจะมาบุกประเทศไทยเนี่ยเป็นไปได้ยาก แต่ถามว่าความคิดมันที่จะบุกเพื่อจะเอาดินแดนคืนเนี่ยมีไหม มีครับ เพราะที่กัมพูชาก็ใกล้จะเข้าการเลือกตั้ง มันต้องพยายามสร้างกระแส รักชาติ นะครับ ถ้าใกล้จะเลือกตั้งเนี่ยผมว่าฮุนเซนเปิดศึกกับเราแน่เปิดศึกกับเราแน่ เวลาเปิดศึกกับเราเนี่ย มันจะใช้ยุทธวิธีเกาะติดเราครับแอบหลังเรา นะครับ รบแบบตะลุมบอนเลยครับมันจะ ถ้ามันอยู่ไกลปืนใหญ่มันก็สู้เราไม่ได้ แล้วแถมโดนเราทิ้งระเบิดใส่อีก นะครับไอ้ฮุนเซนก็จะปะทะแบบขุดคูเลตจิตติดกับเราเลยนะครับปะทะกันก็ยิงกันปะทะกันพึบพับพึบพับตรงนั้นเลย เล่นกันด้วยปืนคอซึ่งอาวุธพวกนี้มันมีมันมีเยอะมันมีพร้อม ปืนเล็กกลเราใช้ เอ็ม สิบหก มันใช้อาก้า มันเราใช้ เอ็ม สิบหก มันใช้อาก้า นะครับปืนคอมันมี เราใช้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มันใช้ของจีนดีกว่าของเราครับถ้า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ผมใช้คำว่า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า คือ ผมเรียกคอสิบคอสิบนะครับสี่สิบขนาดสี่สิบมิลลิเมตรเนี่ยของมันใส่ลูกได้ห้านัดเลยนะครับของจีนนะครับ กดเป็นแบบลูกโม่เลยปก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 มันยิงของเรายิงทีหักลำทียิงทีหักลำทีแต่ของเราแบบมันก็มีนะครับของเราเป็นแบบไอ้กันนะครับมันทำเลียนแบบกัน แต่ทหารไม่ชอบหรอกครับผมเองก็ไม่ชอบครับหนักไตห่านะครับหนักเวลาเดินลาดตระเวนหนักไตห่าเลยนะครับหนักไตห่าเลยนะครับ มันก็จะใช้วิธีปะทะอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดความสูญเสียทั้งสองฝ่าย มันจะเกิดการสูญเสียทั้งสองฝ่ายทั้งทหารไทยทั้งทหารเขมรนะครับ แต่ว่ามันจะลุกดินแดนเราเข้ามาได้ไหมไม่ได้แต่ถามว่าทางฝ่ายทหารเราก็เตรียมเข้าไว้แล้ว เตรียมยุทธวิธีเข้าไว้แล้วมึงมาเกาะติดกูนะครับเราก็เคลื่อนที่ถอยเร็วนะครับนะครับเคลื่อนที่ถอยเร็วนะครับถอยนะครับถอย มึงมาเกาะแนวกูกลางคืนก็อาจจะ ใช้พูดไม่ได้เดี๋ยวไอ้ฮุนเซนมึงรู้นะครับ แต่ถอยใช้วิธีถอยมาแล้วคัสบอมลงไปเลยนะครับคลึ้มนะครับ มาเป็นปุ๋ยชายแดนอีกนะครับเขาสู้เราไม่ได้แล้วครับแต่ว่ามันจะต้องหาเหตุมันจะต้องหาเหตุเพื่อสร้างคะแนนนิยม สร้างคะแนนนิยมครับสร้างคะแนนนิยม นะฮะ ไลฟ์ TikTok ผมพูดเรื่องปืนเรื่องยิงเดี๋ยวมันก็บล็อกผมอีกนะครับ นั้นพูดเรื่องอะไรไปหน่อยนะครับมันบล็อกผมไปอีกทีผมแล้วหงุดหงิดกับมันเหลือเกินนะครับไอ้ช่องโน้นนะฮะ มันพูดไม่ได้เลยแล้วผมเป็นคนไม่ค่อยระมัดระวังเวลาพูดเรื่องปืนเรื่องยิงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออผมว่ามันก็คงจะดูดูมันอาจจะไม่มีเวลาดูครับไอ้ฮุนเซนเนี่ยอาจจะให้ออกซิเจนสายน้ำเกลืออยู่ ก็ได้แต่ว่าหน่วยการข่าวเขาเนี่ยก็ต้องมีนะครับ มีว่า เหมือนกับ ไอ้อินฟูของ เขมรเนี่ยไอ้บอยเนี่ยมันพูดอะไรซึ่งมัน ไม่ได้มีอะไรน่าเชื่อถือเชื่ออะไรน่าเชื่อถืออะไรเลยนะครับเป็นชาวบ้านคนหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ ทหารเขมร นะครับแต่ประชาชนคนไทยยังไปฟังมาเลยนะครับ <laughs> แต่ผมเองเนี่ย ผมก็มองว่าผมพูดผมไลฟ์ไปเนี่ย หรืออดีต แม่ทัพภาคที่สองท่านพลโทกนกพูดเนี่ยนะครับหรือพลเอกรังสีพูด หรืออดีตนายทหารใหญ่ๆพูดเนี่ย ผมก็มองว่า มันก็ฟังนะครับแต่ว่าเราไม่โง่แล้วครับเราจะพูดเฉพาะอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศไทย อะไรเป็นประโยชน์กับประเทศไทยอะไรที่เป็นยุทธวิธีที่ ทหารรู้ผมก็รู้เราก็ไม่พูด เราก็ไม่พูดนะครับเราก็ไม่พูดนะครับจะไปพูด ทำให้เขมรมันรู้ ไม่ดีครับลบกันนะฮะ นะครับมันต้องเอาข่าวหลอกออกมาพูด นะครับ เรื่องจริงนี่ เพราะมันเรียนมา หลักสูตรเดียวกันนะครับหลักสูตรเดียวกันนะครับเรียนหลักสูตรเดียวกันนะครับการเข้าตีตั้งรับนะครับ วิธียุทธวิธีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขอบคุณครับคุณอะไรให้มาอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ บักบอย <laughs> บักบอยมันฟัง การเลือกตั้งใช่ไหมครับการเลือกตั้งเนี่ยผมเอง มองว่ามันจะตัดจะตั้งรัฐบาลใช่ไหม มันก็เกี่ยวกับชีวิตเราเหมือนกันนะ เห็นพูดบอกว่า ไอ้ จะให้ราคาข้าว ราคาข้าวเปลือกเนี่ยเกวียนละหมื่น หมื่น หมื่นแปด โอ้ยชาวบ้านดีใจกันน่าดูเลยยังไม่ได้ประกาศเลย ที่จริงสมัยผมเป็นเด็กๆนะ ข้าวหนึ่งเกวียนราคา สามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยบาทเท่ากับทองหนึ่งบาทนะครับ เท่ากับทองหนึ่งบาทราคาข้าวกับราคาทองเนี่ยต้องเท่ากัน มันถึงจะใช้ชีวิตอยู่ได้ ในปัจจุบัน นะครับ แล้วท่านคิดว่า ปัจจุบันทองราคา หกเจ็ดหมื่นราคาข้าว เท่านี้มันจะอยู่ได้เหรอครับ แต่มันก็ยังดีนะครับมันก็ยังดีนะครับที่ ที่ บอกว่าจะขึ้นราคาข้าวให้หน่อยนะครับ ไม่นั้นชาวนานี่ตายเลยนะครับตอนหาเสียงก็หาเสียงกับชาวนานะครับ บ้านเรามันลำบากไงนะครับ ผมมองว่าอย่างนี้ครับ เรื่องใหญ่เนี่ย ส่วนเรื่องที่ประท้วงกันเรื่องนับบัตรผิดมีพิรุธ อันนั้นเนี่ย ใครที่จะประท้วงหรือมี ข้อมูลเนี่ย ต้องร้องไปที่กกต.นะครับ เก็บพยานหลักฐานร้องไปที่กกต.นะครับร้องไปที่กกต.แล้วกกต.ก็จะชี้ขาดมาเองว่าจะนับใหม่ที่ไหนนะครับแต่เรื่องใหญ่เนี่ย ไอ้บาร์โค้ดเนี่ยซึ่งผมเองยังไม่รู้ความจริงนะครับบาร์โค้ดที่ในบัตรเลือกตั้งเนี่ยนะครับ บาร์โค้ดในบัตรเลือกตั้งเนี่ย ทางกกต.ก็ออกมาชี้แจงเลยว่าเป็นบาร์โค้ดที่ทำคุมเขาไว้กันบัตรปลอม ทำคุมเขาไว้กันบัตรปลอมจะได้รู้ว่าจ่ายไปที่หน่วยไหน จังหวัดไหนหน่วยไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดไปพิสูจน์กันโดยผู้เชี่ยวชาญว่าบาร์โค้ดอันนั้นเนี่ย สามารถทำให้รู้เลยว่า ใครไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคนไหนจบเลยครับชีวิตจบเลย เพราะว่าเวลาในบัตรเลือกตั้งอันนั้นเนี่ยที่มีบาร์โค้ดเนี่ยมันต้องมีเลขเลขสิบสามหลักที่เจ้าหน้าที่กรอกไปไงผมก็ไปเลือกตั้งมาอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็กรอกเลขสิบสามหลักเราลงไป นะครับถ้าเขาเอาเอาบัตรไปตรวจสอบมันก็จะทำให้รู้ว่าผมเนี่ยเลือกใครพรรคไหน ถ้าอย่างนี้แย่เลยเรื่องยุ่งเลยนะครับเรื่องยุ่งเลยนะครับมันก็จะทำให้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นโมฆะ คราวนี้ลำบากเราเลยสิครับลำบากผมจะต้องไปเลือกตั้งใหม่ <laughs> ลำบากผมที่จะต้องไปเลือกตั้งใหม่สิครับนะฮะ ยังไม่รู้ต้องรอผู้เชี่ยวชาญเขาพิสูจน์นะครับ ผู้เชี่ยวชาญเขาพิสูจน์นะครับ ว่าถ้ามันเป็น ระบุได้ว่า ใครไปเลือกใครอย่างนี้มันก็จะจะแย่ครับ ขอบคุณครับคุณอะไรคุณนกให้มาห้าสิบเก้าบาทขอบคุณมากครับ ถ้าบาร์โค้ดเนี่ยถ้าผู้เชี่ยวชาญฮะเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญถ้าผู้เชี่ยวชาญเขาตรวจพิสูจน์ได้ว่า มันไม่เป็นความลับ ทำให้รู้ว่าใครเลือกใครนี่จบเลยครับจบเลยครับนะฮะ จบเลยนะฮะ เราก็ไม่รู้ครับกกตเนี่ยก็ทำงานจริงๆนะผมก็ออกมาต่อว่าท่านบ่อยนะครับ ผมปวดหัวกับกกตเหลือเกินนะครับ โอ้ยเฉพาะบัตรเขย่งบัตรอะไรนี่ก็ปวดหัวแล้วนะครับเป็นคำศัพท์ใหม่ๆนะฮะเป็นคำศัพท์ใหม่ๆนะครับบัตรเขย่ง แม่จริงๆครับมันปวดหัวครับ นะครับ ปวดหัว ตั้งแต่เลือกตั้งเที่ยวที่แล้วครับ บางคนได้คะแนนมันก็น่าจะบอกมาเลยครับว่าและเฉลี่ยนะครับไอ้พรรคเล็กพรรคน้อยอะไรอย่างเงี้ย ได้บัตรเขย่งอะไรยังไงกันก็ไม่รู้ ขนาดผมพอมีความรู้ขนาดนี้ ผมยังปวดหัวกับกกตเหลือเกินนะครับอยากจะผูกคอตายเหลือเกินนะฮะ ไอ้คนได้คะแนนน้อยกว่าเสือกได้เป็นสส ไอ้คนได้มากกว่าไม่ได้เป็นสส เขาบอกให้เฉลี่ยเฉลี่ยความสุขลักษณะเหมือนเฉลี่ยความสุขนะครับ <laughs> ปวดหัวเหลือเกินแต่ผมเห็นใจใครรู้ไหม เห็นใจรองเลขากกต เห็นใจรองเลขากกตครับ รองเลขากกตเนี่ยปวดหัวที่สุดอำนาจก็ไม่มี เลขากกตสั่งไปว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ ต้องไปรับหน้าต้องไปรับหน้าครับรับคำด่าคำ แรงกดดันพวกรองเลขากกตนี่ครับหรือกรรมการกกตแต่ละจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับ ปวดหัวมันก็อยู่ที่ไอ้นั่นฮะไอ้ไอ้กรรมการกกตนะครับมันจะหมดวาระกันกี่คนก็ไม่รู้เนี่ยนะครับผมก็ แหวงรับเละเลย <laughs> เลขาแหวงนะครับมึนหัวเลยครับชื่อท่านดังเลยนะครับเลขากกตนะครับ ผมมี คือกกตเขาก็พยายามจะหามาตรการป้องกันการโกง นะครับป้องกันการโกงการซื้อเสียงนะครับแต่ผมมองจากใจผมเนี่ยช้าเหลือเกิน ช้าเหลือเกินครับช้า ถามจริงๆอ่ะ ท่านไม่รู้เหรอคนไทยเขาไม่รู้เหรอว่ามันซื้อเสียงกันทั่วบ้านทั่วเมือง ไม่ได้มีใครได้ใบแดงสักคนหนึ่ง นะครับ ไม่มีใครได้ใบแดงสักคนหนึ่งนะครับใบแดงใบดำหาอะไรเนี่ยนะครับผมว่า ยุบกกต.ไปดีกว่านะครับ ในเมื่อบริหาร ความสะดวก รวดเร็วความยุติธรรมไม่ได้เนี่ยกลับไปให้ข้าราชการมันทำแบบสมัยก่อน ก็ไม่ต้องไปวุ่นวายด้วยนะครับแต่มันมีกกต.สมัยหนึ่งที่ว่า เขาสร้างแบบกกต.ขึ้นมาเนี่ยดีมากเลยนะครับ ท่านลองไปดูข่าวย้อนหลังดูสมัยท่านถ้าผมจำชื่อท่านไม่ผิดท่านยุวรัตน์กมลเวช ท่านยุวรัตน์กมลเวชเป็นกกต.นะครับโอ้โหตอนนั้นนี่สะใจมาก ใบแดงใบดำใบเหลืองกัน เกลื่อนไปหมดเลยครับเกลื่อนเลยนะครับเกลื่อนเลยนะครับเกลื่อนเลย แต่ว่าตอนหลังเนี่ยกกต.ก็ลำบากในการที่จะให้ใบแดงใบเหลืองใคร เพราะว่ามันต้องไปฟ้องศาลกันอีกอะไรอีกนะครับขั้นตอนนะครับ ไอทีเขาซื้อกันหัวละพันห้าหัวละพันหัวละห้าร้อยทั่วบ้านทั่วเมืองไม่โดน ไปโดนให้คนให้ซองบริจาควัดสองพันบาทอย่างเงี้ยมา ประธานโทษเอ้ยผมแล้วอยากจะนอนเอาตีนก่ายหน้าผากเหลือเกินนะครับ กกต.ผมว่ามันต้องปรับปรุงครับอย่าให้ชาวบ้านเขาสรรเสริญท่านเลย ตอนนี้ท่านหนักกว่าตำรวจนะเมื่อก่อนเขาด่าตำรวจ หนักนะครับตอนนี้ก็ไปลงที่กกต.เนี่ยหนักนะครับ หนักเลยกกต.โดนหนักนะครับ ผมเองตอนเกษียณนะครับตอนเกษียณแล้วเนี่ยผมไปสมัครกับผู้ใหญ่นะครับสมัยนั้นเนี่ย ผมบอกว่า ผม มาสมัครเป็นหัวหน้าฝ่ายสืบสวนกกต.ได้ไหมครับ ผมไปสมัครเป็นหัวหน้าฝ่ายสืบสวนกกต.แล้วผมจะพยายามความรู้ความสามารถผม ใครซื้อเสียงผมจะบอกก่อนเลยว่าถ้าใครซื้อเสียงเนี่ยอย่าว่าไม่ดีนะครับผมเป็นคนมีพี่มีเพื่อนมีน้อง ใครซื้อเสียงผมจับแม่นหมดเลย จับหมดเลยนะครับ นะครับ แต่ปรากฏว่ามันไม่เข้าหลักเกณฑ์อีกครับเพราะว่า หนึ่ง เขาไม่เอาผมหลักเกณฑ์แรกคือเขาไม่เอาผมไม่เฮียเดี๋ยวบังคับไม่ได้เดี๋ยวคุมไม่ได้ <laughs> นะครับ พลตำรวจตรีชัชลินนะไอ้น้องครับอดีตผู้การสุพรรณก็ไปเป็นฝ่ายสืบสวนกกต.นะครับเขาก็ชวนบอกพี่เรวัช มา สมัครเป็นฝ่ายสืบสวนกกต.ไหมและให้ผมเอากำลังออกไปเลยนะครับไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะครับ นะครับ จับเลยครับ จับเลย คือถ้าประทานโทษนะ ถ้าเป็นกกต.โดยตรงเนี่ยเขาไม่ใช่ฝ่ายบู๊ เขาไม่ใช่ฝ่ายสืบสวน ผมก็เคยไปสอน ไปสอนวิธี การสืบสวนในการที่จะจับซื้อเสียงของกกต.เนี่ยน้องเขาจะเป็นมาจากข้าราชการพลเรือนนะครับ มันต้องมี เก๋าเกมไปคุม นะครับเก๋าเกมไปคุมนะครับ เขาสมมุติว่าผมไปคุมผมเอาทีมลงไปภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานอย่างเงี้ยนะครับ มันจับไม่ยากเลยครับจับง่ายครับ นะครับจับง่ายนะครับมันจดชื่อกันก็เอาเงินจ่ายกำนันอบตอสมมั่งโอ้ย เอาตีนเขี่ยๆก็จับได้ครับเอาตีนเขี่ยๆก็จับได้นะครับแต่ว่ากกต.ท่าน จับไม่ได้เลยจับไม่ได้เลยนะครับจับไม่ได้เลย บ้านเรามันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เขาไม่เอาผมครับ <laughs> เขาไม่เอาผมครับ มันต้อง ใครพิจารณาก็ไม่รู้ท่านเป็นประธานกกต.นะครับ มันกลายเป็นธุรกิจไปแล้วนะเลือกตั้งเนี่ยนะครับมันทำให้เงินหมุนเวียนดีครับเงินหมุนเวียนครับเงินหมุนเวียนดี มันใช้เงินนะผมว่าใช้ประธานโทษนะมันก็ใช้ทุกพรรคแหละครับ นะครับใช้หนึ่งใช้ในค่าติดป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ มันใช้เงินทั้งนั้นแหละครับคนจนมัน ใครบอกว่าลงการเมืองแล้วไม่ใช้เงินเลยนี่เป็นไปไม่ได้เลยครับ ถึงจะไม่มีที่ทำการพรรคไม่ได้จ่ายเงินให้สสแต่มันก็ต้องต้อง ใช้เงินในการติดป้ายหาเสียงนะครับมี และตั้งพรรคการเมืองเนี่ยมันมีเงินสนับสนุนจากทางราชการด้วยไงนะครับ เดี๋ยวก็รอเขากกต.ประกาศผลการเลือกตั้งก่อนนะครับผมคิดว่าเขาต้องรอบคอบรัดกุมนะครับ ก็จะ ประมาณ ผมว่าอาจจะใช้เวลาสักสี่สิบวัน เดือนเมษาเดือนเมษานะครับตอนนี้รัฐบาลชุดเก่าก็ทำหน้าที่ไปก่อนนะครับทำหน้าที่ไปก่อนนะครับ แต่ถามว่ากกต.วิ่งได้ไหมเท่าที่ผมรู้วิ่งไม่ได้นะกกต.เนี่ย กกต.นี่ไม่รับวิ่งไม่รับเงินไม่รับเงินใครนะกกต.เนี่ย นะครับ กกต.ไอ้กรรมการกกต.ต่างๆอย่างเงี้ยนะครับไอ้ไอ้เลขากกต.รองเลขานี่วิ่งไม่ได้นะครับเอาเงินไปให้นี่มันไม่รับเขาไม่รับนะครับไม่รับนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยกล้าจะลงดาบใครนะครับกลัวโดนฟ้องกลับ นะครับคิด ยึกยึกยักยักยึกยึกยักยักอยู่นะกลัวโดนฟ้องกลับนะครับ และเป็นกกตไม่ใช่ว่าจะไม่ติดคุกนะครับเคยมีกรรมการกกตชุดหนึ่งนะครับ ถูกศาลพิพากษาจำคุก ยกชุดเลยนะครับยกชุดเลยนะครับยกชุดเลยนะครับ ในอดีตก็มีมาแล้วนะครับทำให้ ไอ้กรรมการกกตนี้ก็ไม่ค่อยกล้าผอ.กกตแต่ละจังหวัดเนี่ยวางตัวเหมือนผู้พิพากษาเลยครับต้องระมัดระวังตัวไปคบใครกินเหล้าไปตีกอล์ฟอะไรกับใครก็ไม่ได้ไม่ได้นะครับ มันไม่รับวิ่งนะครับพวกนี้มันไม่รับวิ่งนะครับ เอาเท่าที่ผมรู้เนี่ยมันมันวิ่งยากนะครับลองถามใครเป็นนายกอบตนายกเทศบาลหรือสจหรือสสดูสิครับวิ่งกกตวิ่งยากนะครับ แต่ว่ากกตเนี่ยเขาไม่มีกำลังคน ฝ่ายสืบสวนกกตเนี่ย ส่วนใหญ่สมัยก่อนก็จะมาจากตำรวจนะครับน้องๆตำรวจชั้นประทวนบ้าง แล้วก็ตำรวจที่ สมัครไปเป็นกกตนะครับ ประสิทธิภาพมันก็จะ ไม่ค่อยมากมีไม่ค่อยมากนะครับ และเขาก็ต้องขอกำลังตำรวจนะครับขอกำลังตำรวจไปเพื่อไปสนับสนุนในการเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วที่จะไปจับ และส่วนใหญ่ก็จะไปใช้กำลังของตชดอีกนะครับ ของตชดอีก มันก็อย่างเงี้ยครับ เราก็ประคับประคองประเทศชาติไปนะครับประคับประคองประเทศชาติไปนะครับ มันยังดีนะครับสมัยก่อนเนี่ย มันรับบัตรไปก่อนเขารับบัตรไปคืนนั้นเนี่ยเขากาเสร็จเรียบร้อยแล้วลงหีบเลยนะครับ ไปเนี่ยเราไปหน่วยเลือกตั้งเนี่ยสามโมงเช้าเนี่ย เต็มแล้วครับบัตรเต็มกล่องแล้วไม่เหลือบัตรให้เรากาแล้วครับนะฮะ มันก็พัฒนากันไปเรื่อยๆครับวิธีการนะครับ ไอ้ไอ้อย่างนี้นะ คนไทยเนี่ยเป็นคนกตัญญูรู้คุณ นะครับเป็นคนกตัญญูรู้คุณ มันเลือกตั้งแล้วพูดได้ มันมี ใครเอาไปลง บอกว่ามันมีเลือกตั้งหัวหน้ายามที่เขื่อนเจ้าพระยานะครับ เขาถามบอกอ้าว และได้รับตังค์ยังเนี่ย ไอ้นั่นก็บอกว่าได้รับแล้ว เบอร์หนึ่งเอามาให้ยังให้แล้ว เบอร์สองเอามาให้ยังให้แล้วเบอร์สามเอามาให้ยังให้แล้วนะครับ โอ้โห ถ้ามันซื้อเสียงจริงๆนะ ใครเอามาให้ท่านก็รับไปเถอะ แล้วท่านต้องซื่อสัตย์กับเขากาทุกเบอร์ที่ให้นะครับ <laughs> กาทุกเบอร์ที่ให้เบอร์หนึ่งให้ก็กาเบอร์หนึ่งด้วยเบอร์สองให้ก็กาเบอร์สองด้วยเบอร์สามให้ก็กาเบอร์สามด้วยก็กลายเป็นบัตรเสียไป <laughs> เบอร์ไหนมาให้กาแม่นเบอร์นั้นเลยนะครับ แล้วถามว่าเอ้าแล้วเขาจะได้เหรอ เขาได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ผมไม่เสียคนก็แล้วกันพอรับปากเขาแล้วนะครับเขาให้สาบานว่ารับตังค์ไปแล้วต้องกาเขานะนะครับ กามันทุกคนเป็นบัตรเสียไปนะ พรรคเล็กเนี่ย พรรคเล็กที่ได้สสเข้ามาเนี่ยนะครับ บางพรรคเนี่ย ดวงดีครับ ไปจับสลากได้เลขตัวเดียวไงได้เบอร์หนึ่งถึงเบอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ส่วนใหญ่จะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอะไรเงี้ย ชาวบ้านเขาจะกาผิด <laughs> ชาวบ้านเขาจะกาผิดครับ ไอ้คนไปซื้อเสียงก็บอกของผมเบอร์สองนะอย่าลืมนะป้าเบอร์สองนะ ป้าก็จำไม่ได้ครับ เข้าไปในคูหาก็พรรคก็กาเบอร์สอง ผู้สมัครก็กาเบอร์สอง ไอ้นี่ได้คะแนนฟุกๆไปครับ ได้คะแนนฟุกๆไป ได้สสได้เป็นสสครับ ผมมีน้องคนหนึ่งนะครับ <laughs> อยู่ อยู่ที่นครสวรรค์เขาเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองนะครับ เที่ยวก่อนเนี่ยเขาจับได้เลขตัวเดียวผมบอกว่าเอ้ยมึงได้ มึงได้เป็นสสแน่ นะครับ ไม่ใช่เพราะชื่อเสียงมึงหรอกไม่ใช่เพราะพรรคพวกหรืออะไรหรอก คนกาผิด คนกาผิดครับคนกาผิด นะฮะ เที่ยวนี้มันจับได้เบอร์อะไรไม่รู้ เบอร์แบบ เลขสองตัว มันผู้สมัครสสเขตมันไม่มีถึงเลขสองตัวแล้วครับ จบเลยครับจบเลย กูว่ามึงไม่ได้อะแล้วก็ไม่ได้จริงๆนะครับคะแนนเสียงได้น้อยเดียวเพราะหนึ่งไม่มีคนกาผิดสอง ไอ้คนกาผิดเนี่ย คนกาผิดเนี่ยมันต้องไปเจอเบอร์ที่เขาซื้อเสียงด้วยนะครับเบอร์ที่เขาซื้อเสียงด้วยนะครับมันถึงจะได้นะครับ ผมว่าแม่ใครเอาตังค์มาให้รับไปเถอะวะนะพอรับไปแล้วก็กาให้เขาทุกเบอร์เลย <laughs> เขาทุกเบอร์เลย กติกาเลือกตั้งมันก็ไม่รู้อะไรนะครับที่จริงเนี่ยให้หัวหน้าพรรคไปจับเลย หัวหน้าพรรคไปจับเลยได้เบอร์อะไรก็เบอร์เดียวกัน เบอร์เดียวกันไปเลยนะครับทั้งพรรคไปเลยนะครับ เออคุณยายในหมู่บ้านบอกจะเลือกสามคนเลย จะได้ผู้แทนเยอะๆเออดีก็คือ จริงๆนะครับจริงๆเนี่ย ชาวบ้านเขาไม่ค่อยมีความรู้แล้วครับว่านี่บัตรนี้ลงประชามติบัตรนี้เลือกพรรคบัตรนี้ เลือกสสเขตนะฮะ <laughs> เราก็มาเฝ้าดูกันไปครับบ้านเมืองนะครับ มีครับในอดีตก็มีกกต.ถูกศาลพิพากษาจำคุกมาแล้วนะครับ และถามก็ไม่ได้ที่จริงถ้าผมนะ ถ้าจะให้มันบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับจะตัวแทนพรรคการเมืองไหนมาให้ตั้งกล้องไปเลยนะครับ ตั้งกล้องเข้าไปในที่หน่วยถ่ายเข้าหน่วยก็ไม่ได้นะครับถ่ายเข้าหน่วยก็ไม่ได้ นะฮะถ่ายเข้าหน่วยก็ไม่ได้ นะครับ ผมไปเลือกตั้งอะ เอฟ ซี เขาจะขอถ่ายรูปนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาบอกว่านายครับถ่ายไม่ได้ครับตรงนี้ มันหันเข้าไปจะติดในในหน่วยจะติดในหน่วยนะครับ ต้องออกไปยืนถ่ายที่ถนนครับมานี่ผมก็ชุลมุนวุ่นวายกับคนถ่ายรูปผมนะครับ ก็มาไลฟ์เดี๋ยว รับปากแล้วผิดคำพูดนะบอกจะมาไลฟ์ตั้งแต่สิบนาฬิกาแล้วนะครับแล้วนี่มาไลฟ์เอาซะ สิบเจ็ดนาฬิกากว่าเลยนะครับกลัวผิดคำพูดนะครับครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมนะครับขอบคุณมากครับ